สวัสดีนะครับผม FC ทุกท่านทุกคนนะครับศิษยานุศิษย์หลวงพ่อพัฒน์นะครับผมวันนี้นะผมก็จะ พามาชมอีกหนึ่ง เนื้อที่น่าเก็บนะครับผมของ รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผมนะ หนึ่ง มันจะมีทั้งหมด 4 เนื้อด้วยกันนะครับผมใน 1 ชุดนะครับผมคือ ชุด ที่ผมกล่าวเนี่ยก็คือชุดแถมยกลังนะครับผม นะฮะ เป็นชุดแถมยกลังของรายการลุ้นเนื้อนะครับผมมีทั้งหมด 4 เนื้อด้วยกันนะครับผม เนื้อแรกเนี่ยก็จะเป็น ลงยาธงชาตินะครับลงยาธงชาติเนี่ยก็จะมีทั้งหมด2พิมพ์นะครับผมก็พิมพ์เหรียญไข่กับ พิมพ์เสมานะครับผมนะฮะมีทั้ง2พิมพ์เลยนะครับ ต่อมาก็ เป็นชุดทองแดงซาตินนะครับผม ก็เหมือนกันนะครับผมมีทั้งหมด2พิมพ์ นะครับพิมพ์เหรียญไข่กับพิมพ์เสมานะครับผม นะฮะ ต่อมาก็จะเป็น อะไรอะ ทองแดงแล้วต่อไปก็เนื้อ ทองแดงผิวลุ้งนะครับผม นะครับทองแดงผิวลุ้ง เป็นทองแดงผิวลุ้งที่ พิเศษนิดนึงนะครับก็คือ เขาจะใส่หน้ากากเป็นหน้ากากเงินนะครับหน้ากากเงินแท้นะครับผมนะครับเป็นหน้ากากเงินแท้ นะครับ ต่อไปอีกเนื้อหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเนื้อ 2K นะครับ ก็จะมี2พิมพ์เช่นกันนะครับพิมพ์รูปไข่กับ พิมพ์เสมานะครับผม ส่วนจำนวนการจัดสร้างเนี่ยก็จะสร้างน้อยมากนะครับผมเพราะว่า จำนวน ยกลังลุ้นเนื้อเนี่ยนะฮะ จำนวนลุ้นเนื้อจำนวนการจัดสร้างของลุ้นเนื้อเนี่ยจะมีทั้งหมด 1,300 ลังนะครับเท่าที่ ผมได้ทราบข้อมูลมานะครับ 1,300 ลัง แล้ว แถมยกลังเนี่ยจะเป็นการคะเนื้อ โทษทีฮะเนื้อนี่มีทุกเนื้อจะเป็นการคะพิมพ์นะครับผมเป็นการคะพิมพ์ที่ แต่ละลังเนี่ยจะได้พิมพ์ไม่เหมือนกัน นะครับผม บางลังเนี่ยสมมุติว่าเป็นเนื้อทองแดงนะฮะเป็นเนื้อทองแดงนะฮะเนี่ยทองแดงแบบนี้บางลังเนี่ยอาจจะได้เสมาแต่บางลังเนี่ยอาจจะได้เหรียญ รูปไข่ นะครับ จำนวนการจัดสร้างเนี่ยจึง 5,000 กว่า เหรียญต่อเนื้อนะครับผมนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเก็บนะครับผม1เนื้อนะครับ1รายการนะครับผมที่น่าเก็บนะครับผม นี่เลยผมก็จะนำมาเนื้อแรกเลยนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะฮะเนื้อทองแดงซาตินนี่เลย นะครับนี่นะฮะ เป็นเนื้อทองแดงซาตินแบบนี้เลยนะครับผมขออนุญาตไม่แกะแซนนะไม่แกะซีนนะครับอันนี้เพราะว่าดูอย่างนี้ก็สวยแล้วนะครับนี่เลยนะครับ เนี่ย ความสวยสดงดงามของเนื้อทองแดงซาตินนะครับส่วนทองเหลืองซาตินเนี่ยผมก็ได้รีวิวไปแล้วนะครับลองเข้าไปดูนะในคลิปดูได้นะครับนี่นะ นี่เลยนะครับรายละเอียด งานนะครับผมถือว่าสุดยอดอยู่แล้วนี่นะครับ นี่ฮะ นี่ครับ จำนวนการจัดสร้าง 5,000 กว่านะครับ เหรียญเท่านั้นเองนะครับ 5,000 กว่าเหรียญต่อเนื้อนะครับผมมีทั้งหมด4เนื้อด้วยกันนะฮะ นี่นะครับ สวยสดงดงามนะครับ นี่เลยนะครับก็พามาให้รับชมกัน ผมได้เลขโค้ด 4831 นะครับ 4831 ของ เนื้อทองแดงซาตินนี้นะฮะ เดี๋ยวก็จะเป็นโค้ด พัดยศนะครับผมนี่เลยเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ นี่นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นพัดบุญญากาโมเหมือนกันเลยนะครับ นี่นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับผมนี่น่าเก็บน่าสะสม นะครับผมรายการนี้นะครับ ก็แนะนำเลยนะครับผมใครที่ กำลังเก็บอยู่แนะนำอันนี้เป็น รายการที่น่าสนใจอีกรายการหนึ่งนะครับผมเพราะว่าสร้างน้อยนะครับผม นะครับนี่ผมก็ มีกล่องมาอีกหนึ่งกล่องนะครับผมที่เคยแจ้งว่า รอนะครับผมรอนะฮะ ในที่สุดก็สิ้นสุดการรอคอยครับผมมาถึงแล้วนะครับ ขออนุญาตตัดก่อนนะครับตัดปุ๊บนั่นเรียบร้อยฮะ นี่นะครับเอ๊ะนี่นะ โอ้โหแพ็ค นะฮะ อาจจะเสียหายได้นะแบบนี้นะครับ แพ็คมาไม่ค่อย ดีสักเท่าไหร่นะครับผม แต่ไม่เป็นไรมาดูข้างในกันก่อน นี่เลยข้างในนะครับมีทั้งหมด2รุ่นเนี่ย นะครับ ผมก็ไปปิดมาเท่านี้นะครับผมตามกำลังศรัทธาอีกแล้วครับท่าน นะครับ มาดู2กล่องนี้มาดูเนื้อแรกกันเลยครับผมนี่ นี่ครับตัวกล่องก็เหมือนกันเลยแถมยกลังกับรายการรุ่นเนื้อเนี่ยตัวกล่องจะเหมือนกันนะครับผมไม่มีความแตกต่างกันนะครับ เปิดดูเลยฮะปึ๊บนี่ครับ นี่ครับในหนึ่งลังนะฮะ จะได้แตกต่างกันนะครับผมบางลังอาจจะได้ เหรียญกลมนะครับผม เนี่ยบางลังอาจจะได้เหรียญกลมบางลังอาจจะได้เสมานะครับผม ต้อง เข้าใจนะครับผมนะฮะเพราะว่าทำไมถึงสร้างน้อยเพราะอะไรเอ๊ะทำไมเพราะอะไรถึงสร้างน้อยนี่เพราะ ว่าแต่ละลังเนี่ยอาจจะได้พิมพ์แต่ละพิมพ์แตกต่างกันนะครับผม อันนี้ผมก็ได้เสมามาครับผมโทษทีครับเหรียญกลมเหรียญไข่ นะครับผมเหรียญไข่มานี่เลยนะฮะ สวยไหมครับนี่ฮะจำนวนการจัดสร้างน้อยครับผม นะครับจึงต้องช้อนมาก่อนนะครับ นะฮะ นี่เลย นี่ครับ ด้านหน้าก็จะเป็น โค้ดพัดยศแบบนี้นะครับผมดูหน้าหลวงพ่อ ดูรายละเอียดโอ้โหเขาทำได้สุดยอดมากฮะรุ่นนี้นะครับผม นะครับ เลขโค้ดจะอยู่ตรงนี้นะครับ4941นะครับ รายละเอียดสุดยอดอยู่แล้วครับ เจ้านี้นะครับผมรายการที่ 2.2 นะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ย ขออนุญาตแกะเลยแล้วกันนะครับอันนี้นะฮะ เพราะว่าเป็นซีลเดิมนะครับ ขออนุญาตนะครับ ปึ๊บ เนื้อทองแดง ซาตินนะครับผมนี่เลยนะฮะ นี่นะครับ สวยเป็นอีกหนึ่งเนื้อที่สวยนะครับ ก็สังเกตตำหนิสังเกตอะไรไว้กันด้วยนะครับผม นะครับเพื่ออนาคต ได้มาครอบครองนะครับผม นี่เลย นะครับ ด้านหลังก็นี่นะด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้โค้ดจะตอกอยู่ด้านหน้านะครับผม นะครับโค้ดจะตอกอยู่ด้านหน้านะครับผมนี่ฮะด้านซ้ายจะเป็นรูปโค้ดพัดยศนะครับผม นะครับด้านขวาก็จะเป็น เลข run number นะครับผมนะครับ นี่ดูแววตาดูโอ้โหนะครับสวยไหมครับ สวยจริงๆนะครับ นะครับ คุณค่าแก่การคู่ควรควรเก็บครับผม นะครับ ไม่เก็บถือว่าพลาดนะครับผมเดี๋ยวมาตามหาที่หลังนี่โอ้โห ตามหายากแล้วนะครับ นี่เลยโอ้โหดูรายละเอียดเขา คนแกะบล็อกนี่ก็โอ้โหแกะได้สุดยอดนะครับเนี่ย อายุยืนนะครับผม นะครับ นี่ ก็ส่องรายละเอียดให้ดูนะ เผื่อ มีอะไรนะครับแยกการแยกบล็อกแยก อะไรออกมาก็จะได้เอามาเทียบดูกันว่าเราได้บล็อกอะไรนะอะไรเงี้ย นี่เลยนะครับ ขอบตัดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่เลยนะครับ เนี่ย ขอบตัดก็ประมาณนี้นะครับนี่ ก็ เอามาให้ชมกันนะครับผมเนื้อทองแดง ซาตินรายการที่ 2.2 เป็นแถมยกลังนะครับผม นะครับ มาชมกันต่อเลยครับเพื่อไม่ให้เป็นการขาดตอนนี้ นะเคาะหน่อยนะครับผม เคาะหน่อยลุ้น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 หน่อยครับเปิดปุ๊บ เปิดครับนี่ฮะ นี่ครับรายการ แถมยกลังอีกเนื้อหนึ่งที่น่าเก็บครับผม เนี่ยที่ผมบอกว่าเนี่ยผิวลุ้งนะครับผม นะครับผิวลุ้งหน้ากาก เงินนะครับผมโอ้โหนะ รายการที่ 1.1 นะครับผมสวยครับเหรียญนี้สวย สวยมากเดี๋ยวผมจะตามเก็บ เหรียญกลมมาให้ชมกันนะครับเนี่ย มันจะมีเหรียญไข่ โทษทีชอบ <laughs> เรียกเหรียญกลมเหรียญไข่มันจะมีเหรียญไข่นะฮะ หน้ากากเงินนะครับ อีกเนื้อหนึ่งที่น่าเก็บนะครับ เนี่ยโอ้โหนะครับผิวลุ้งๆแบบนี้นะครับ นี่เลยนะครับโอ้ สวยจริงๆนะครับสวยจริงไม่จกตานะครับ เดี๋ยว ลงกล้องให้ดูนะครับ นะ ใครเก็บได้เลยครับผมสร้างน้อยนะฮะ 5,000 กว่าเหรียญนะครับ ดูจมูกโอ้โห นะครับ สวยไหมครับ นะครับถ้าซื้อมาเป็น กล่องเลยเนี่ยก็นะจะเสี่ยงหน่อยนะครับเสี่ยงที่อาจจะไม่ได้พิมพ์ที่เราต้องการนะครับผมแต่ถ้าเรา ไปปิดนะครับเป็นเหรียญเป็นเหรียญไปเนี่ยเราก็จะได้เหรียญครบนะฮะอย่างผมเนี่ยก็ปิดมานะฮะสองเหรียญเนี้ย แยกพิมพ์กันนะครับผมก็จะได้ประหยัดราคานิดนึงนะครับผม ดูนะฮะ พื้นผิวตัวองค์หลวงพ่อนะครับผมดูหน้าดูจมูกโอ้โห ผิวลุ้งๆแบบนี้นะครับ สวยนะครับ เนื้อนี้เลขโค้ดตอกตรงไหนนะครับนี่ขอบตัดก่อนนะฮะ ไปเลยนะครับเลขโค้ดตอกอยู่ด้านหลังครับผมเลขโค้ดจะอยู่ฝั่งนี้แหละซ้ายบนนี่นะครับ เป็นโลเลขเป็นโค้ดพัดยศนะครับผมอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ส่วนเลข run number จะอยู่ด้านล่างนะครับ870นะครับผม ตรงนี้ก็เหมือนกันเลยพัดบุญยกาโมนะครับ ถ้าเหรียญไหนมีหลวงพ่อพัดโผล่มานี่เรียบร้อยแล้วปลอมแน่นอนครับผม นะ นี่เลยนะครับโอ้โห ชอบมากเลยนะผิวลุงๆสวยๆแบบนี้พระราชมงคลวชิราจารย์นะครับอายุยืนนะครับ นี่เป็นรูปพัดยศนะครับส่องให้ดูรายละเอียดกันนะครับผม นะฮะนี่ มีอีกหนึ่งเนื้อนะครับผมที่น่าเก็บน่าสะสมก็คือเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับผมไม่ตัดปีกนะครับผมลายธงชาตินะครับ ก็มี2พิมพ์เหมือนกันนะครับผมพิมพ์เหรียญไข่กับพิมพ์เสมาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวถ้า <coughs> มีงบนะครับไปตามเก็บมาเดี๋ยวเอามาให้รับชมกันเหมือนเคยนะครับผม ตอนนี้หางบก่อนนะครับ ตอนนี้งบยังไม่มีนะครับ ก็ขอกำลังใจทุกท่านทุกคนนะครับกดติดตามกันเยอะๆนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปนะครับผมนะจะได้มีแรงบันดาลใจในการ สร้างสรรค์ผลงานนะครับในการถ่ายคลิปวิดีโอ แชร์ เหรียญนะครับ วัตถุมงคลต่างๆนะครับมาให้รับชมกันนะครับผม นะฮะ เพื่อจะได้เผยแพร่บารมีหลวงพ่อแล้วก็ เป็นการศึกษานะครับผมวัตถุมงคลยุคใหม่ยุคสมัยนี้นะครับผม นะครับนี่ เทคโนโลยีก็ไปไกลแล้วนะครับผม นะครับเหรียญสมัยนี้นะฮะสร้างได้สวยสดงดงามไร้ที่ติจริงๆนะครับ นี่เลยนะฮะ ฝากไว้นะครับผม สำหรับ แถมยกลังนะครับผมสวยๆแบบนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม นะครับก็ขอให้บุญบารมีหลวงพ่อพัฒน์บุญญกโมนะครับผมช่วยปกป้องคุ้มภัย นะครับผม รักษา ทุกโศกโรคภัยนะครับผม ให้ศิษยานุศิษย์ทุกท่านมีความสุขความเจริญนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ